สวัสดีครับ สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือต้องยึดว่าเรากำลังใช้ศาสตร์อันใดอยู่ เราก็ต้องยึดในศาสตร์อันนั้นเราไม่สามารถเอาอะไรมาผสมปนเปโดยที่ไม่มีหลักคิดที่ชัดเจนได้ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะเราก็จะพยายามรักษาสมดุล3อย่าง ก็คือตัวก่อโรคอย่าให้มันเยอะขึ้นอย่าให้มันรุนแรงขึ้นอย่าให้มันติดง่ายตัวบุคคลหรือตัวคนก็จะต้องทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหรือร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต้องไม่เอื้อเช่นเราพบว่าสภาพแวดล้อมที่แพร่กระจายเชื้อได้ง่ายก็คือในบรรยากาศ ที่แออัดยัดเยียดการถ่ายเทอากาศไม่ดีอยู่ในห้องแอร์นะที่ปิดมิดชิดเหล่านี้นะถ้าสภาพแวดล้อมแบบนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงก็ไปอยู่ในที่โปร่งโล่งต่างๆก็จะสามารถที่จะทำให้กลับมาสมดุลได้ปัจจัย3ทางการแพทย์แผนไทยหรือปัจจัย3ทางเวชกรรมไทยนะที่จะเกี่ยวข้องกับการเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะประกอบไปด้วย host คือตัวคนเหมือนกัน environment คือตัวสิ่งแวดล้อมแต่ไม่มีตัวก่อโรคครับเป็นตัว behavior เป็นตัวพฤติกรรมซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยจะเรียกว่าเหตุก่อโรคการแพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนนะป้องกันไม่ให้มันเข้าเซลล์ได้นะเพราะว่าไอ้มือจับหรือมือเกาะที่เป็นหนามแหลมมันจะจิ้มเข้าเซลล์มันเข้าไม่ได้นะเพราะมันมีพอมันมาปุ๊บเนี่ยวัคซีนเลยกระตุ้นให้เกิดตัวปกป้องมันก็จะมาจับบล็อกไว้ไอ้นี่ก็เข้าเซลล์ไม่ได้นะเข้าเซลล์ไม่ได้ก็ทำให้ไม่ติดเชื้อแต่ในทางการแพทย์แผนไทยบอกไม่มีตัวบล็อกครับมันเข้าก็เข้าไปเถอะ อยากเข้ามาอยู่ใช่ไหมก็เข้ามาแต่ จะไปปรับตัวเราให้ไม่เหมาะกับมันจะอยู่ที่บอกว่ายาห้ารากมันเป็นกระทุ้งพิษไข้ก็กินเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้กำจัดไวรัสนะไม่ได้กำจัด พิษอะไรนะฮะแต่มันทำให้พิษอยู่ในร่างกายไม่ได้ออกมาอยู่ในเลือดในน้ำเหลืองแล้วก็พอถูกออกมาอยู่ในเลือดน้ำเหลืองก็ถูกกำจัดที่เลือดและน้ำเหลืองนั่นเองนี่เขาเรียกว่ากระทุ้งพิษไข้การที่เราจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือต้องยึดว่าเรากำลังใช้ศาสตร์อันใดอยู่ เราก็ต้องยึดในศาสตร์อันนั้นก็เหมือนกับ การที่เรา รู้ว่าสมุนไพรตัวนี้มีสารสำคัญ กอไก่รักษาโรค A ได้อีกชนิดหนึ่งมีสารขอไข่รักษาโรค B ได้อีกชนิดหนึ่งมีคอควายรักษาโรค C ได้เราก็เลยเอา3ตัวนี้มารวมกันเพื่อที่จะให้เป็นตำรับยาไอ้วิธีคิดแบบนี้ไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกศาสตร์นะเป็นวิธีคิดแบบหัวมงกุฎท้ายมังกรซึ่งแทนที่จะเป็นผลดี ต่อผู้ป่วยอาจจะเกิดผลเสียจากเกิดการทำปฏิกิริยาของสารต่างๆที่มีอยู่ในตัวยาทั้ง3อย่างแล้วเอามารวมกันนั้นวิธีคิดของการแพทย์แผนไทยก็จะไม่ใช่วิธีเอาสารสำคัญเป็นตัวตั้งแต่ก็จะเป็นวิธีคิดที่จะเอารสของสมุนไพรเป็นตัวตั้ง ว่า รสของสมุนไพรที่จะเอามาใช้เนี่ยซึ่งมีอยู่9บวก1รสเนี่ยเราจะเอารสอะไรมาแล้วเราไม่ควรจะเอารสอะไรกับเอารสอะไรมาผสมกันแล้วถ้าเป็นที่อวัยวะอย่างนี้ต้องใช้ยาเย็นแต่อวัยวะคนละที่กันก็อาจจะใช้ตัวยาสมุนไพรที่แตกต่างกันอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่ได้พูดให้เห็นภาพของการเกิดโรคหรือที่เรียกว่าปัจจัย3ทางระบาดวิทยาและปัจจัย3ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้วิเคราะห์นะฮะเพื่อที่จะได้ไม่ถูกหลอกหรือจะได้ไม่บริโภคยามากเกินความจำเป็นเพราะว่าในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงกังวลว่าเรามีโรคโควิด -19 จำนวนมากแล้วก็มีคน ผู้รู้เยอะแยะไปหมดเลยคนนั้นก็บอกยานั้นดีคนนี้ก็บอกว่ายานู้นดียานั้นดีบางคนก็เก็บตุนมาทั้งหมดแล้วก็กินมันทุกยาเลยนะฮะซึ่งไอยาดีทุกยามันอาจจะกลายเป็นยาร้ายหนึ่งยาก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเป็นข้อที่ข้อคิดเตือนใจกันอยู่เหมือนกันนะฮะผมก็มีผู้ที่มาขอคำปรึกษาอยู่เป็นประจำนะครับว่าจะกินยาฟาวิพิราเวียกับยาฟ้าทลายโจรได้ไหมกินร่วมกันเลยมันจะได้หายเร็วอะไรเงี้ยผมคิดว่าการกินร่วมกันเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดภาวะแทรกซ้อนของยาตัวใดตัวหนึ่งหรือมันจะเกิดปฏิกิริยาร่วมกันของยาทั้งสองตัวหรือเปล่านะครับตรงนี้การรับประทานยาตัวใดตัวหนึ่งน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยมากกว่าผมก็แนะนำเลยครับว่าถ้าจะกินฟาวิพิราเวียก็กินฟาวิพิราเวียเถอะถ้าจะกินฟ้าทลายโจรก็กินฟ้าทลายโจรหรือบางคนบอก ผมกินยา5รากได้ไหมผมก็บอกกินยา5รากได้แต่ก็อย่าไปกินร่วมกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็อย่าไปเอาสมุนไพรสารพัดชนิดมาใส่หม้อต้ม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 แล้วก็กินมันทุกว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 ันอย่างนี้ก็อาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายแล้วก็ทำให้สมุนไพรเขาเสียชื่อด้วยเขาเสียชื่อไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีนะเขาเสียชื่อเพราะว่าคนใช้ใช้ไม่ถูกต้องนะฮะไม่รู้จักข้อควรใช้ข้อพึงระวังวิธีการใช้ที่เหมาะสมสมุนไพรหลายตัวเนี่ยนะฮะบางตัวมีพิษแต่เอามาทำเป็นยาได้เพราะอะไรเพราะหมอแผนไทยเขามีเทคนิคนะเทคนิคที่จะทำให้พิษมันน้อยลงทำให้พิษมันลดลงหรืออะไรต่างๆเขาเรียกว่ามีวิธีปะสะ มีวิธีสตุมีวิธีฆ่าฤทธิ์ตัวยาก่อนที่จะเอามาปรุงยาเพราะฉะนั้นจะไม่มีการที่จะอยู่ๆก็เอาอะไรนู่นนี่มาเลยขนาดเรากินขี้เหล็กเนี่ยนะฮะเรายังต้องเอาไปต้มน้ำตั้ง 2-3 รอบก่อนที่จะเอามาทำเป็นแกงขี้เหล็กเพราะอะไรฮะเพราะขี้เหล็กมันมีรสขมมากแล้วมันมีสารหลายตัวซึ่งถ้ากินเข้าไปอาจจะเป็นพิษต่อตับก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิปัญญาโบราณก็บอกเอาไปต้มต้มต้มปุ๊บมันก็ชะล้างเอาพิษหรือลดพิษพวกนี้ก็จะเป็นการฆ่าฤทธิ์อย่างหนึ่งนะฮะในการที่เอาขี้เหล็กไปต้มก่อนเอามาแกงเนี่ยก็คือฆ่าฤทธิ์ขี้เหล็กก็ทำให้เรากินได้แต่ทีนี้พอเราไปทำเป็นขี้เหล็กแคปซูลเอาใบขี้เหล็กมายัดยัดยัดแคปซูลแล้วก็กินติดต่อกัน7วัน10วันบางคนกินติดต่อกันบางทีเป็นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเสียต่อตับแล้วก็ทำให้คนก็มาโจมตีว่าอ๋อกินขี้เหล็กนี่ไม่ดีนะบอกแล้วอย่าไปกินยาสมุนไพรกินยาสมุนไพรเนี่ยมันเป็นพิษต่อตับมันเป็นพิษต่อไตอะไรเงี้ยคนที่ กลัวสมุนไพรหรือคนที่ไม่ชอบสมุนไพรหรือคนที่มีอคติกับสมุนไพรก็จะ พานถล่มสมุนไพรตัวนั้นเสียชื่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องใช้อย่างถูกหลักถูกศาสตร์นะฮะคำว่าถูกศาสตร์ก็คือจะใช้แบบแผนปัจจุบันก็ว่าไปแบบแผนปัจจุบันจะใช้แบบการแพทย์แผนไทยก็ว่าไปแบบแผนไทยอย่างที่การใช้ฟ้าทลายโจรในโรคโควิด -19 เนี่ยจริงๆก็คือเน้นการใช้สาร สกัดแอนโดรกราโฟไลด์ซึ่งเป็นสารสำคัญตัวหนึ่งในฟ้าทลายโจรเป็นตัวตั้งโดยคิดจากแอนโดรกราโฟไลด์เนี่ยนะครับให้ได้180มิลลิกรัมต่อวันซึ่งวิธีการคิด หรือศาสตร์อันนี้ไม่ใช่วิธีคิดแบบแพทย์แผนไทย เป็นวิธีคิดของการใช้สารสำคัญ แบบแพทย์แผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็จะต้องมีข้อห้ามข้อพึงระวังข้อควรระวังอะไรต่างๆคล้ายๆเรากินยาพาราเซตามอลเรากินยาปฏิชีวนะอะไรนะฮะไหมมันก็เป็นเหมือนยาแผนปัจจุบันนั่นแหละอันนั้นก็เป็นวิธีคิดแต่ไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นยาที่มาจากสมุนไพรแต่ถ้าเป็นยาแพทย์แผนไทยนะครับถ้าเป็นวิธีคิดทางแพทย์แผนไทยถ้าจะใช้ฟ้าทลายโจรตัวเดียวให้เป็นยาให้ได้ก็ต้องใช้ฟ้าทลายโจรทั้ง5นั่นหมายความว่าในแคปซูลฟ้าทลายโจรไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าแอนโดกราโฟไลด์มันจะมีกี่มิลลิกรัมไม่อะไรให้เอาทั้ง5มาเลยครับเอารากต้นใบดอกผลและเมล็ดนะ5ส่วนนะ5ส่วนเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยมันจะมีการ สมดุลตัวยาในตัวเองเพราะฉะนั้นมีข้อยกเว้นอย่างเดียวที่ให้ใช้สมุนไพรตัวเดียวเป็นยาในทางการแพทย์แผนไทยก็คือใช้ทั้ง5นี่เองทั้ง5ก็คือ1ราก2ต้น3ใบ4ดอก5ผลหรือเมล็ดเนี่ยครับเรียกว่าใช้ทั้ง5อันนี้เข้าข่ายเป็นยาตำรับในทางการแพทย์แผนไทยนี่คือสิ่งที่ผมพูดย้ำอยู่เสมอครับว่า ทุกอย่างมีคุณค่าพืชทุกชนิดสมุนไพรทุกชนิดเป็นยาได้หมดใช้เป็นอาหารก็ปรุงให้เป็นอาหารอย่างเหมาะสมนะเขาเคยต้มเขาเคยผัดเขาแกงเขาทอดก็กินตามแบบนั้นอย่างนี้ก็ปลอดภัย แต่ถ้าเขาเคยต้มเขาเคยแกงดันเอามากินดิบอย่างนี้ก็เป็นปัญหาอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงหรือเกิดผลเสียได้เพราะว่าการเอาไปต้มหรือไปผัด หรือไปทอดก่อนมันก็เท่ากับเทคนิควิธีการเขาเรียกฆ่าฤทธิ์สมุนไพรที่ทำให้พิษมันหายไปแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์นั่นเองนี่ก็เป็นหลักการใช้ยาสมุนไพรในทางการแพทย์แผนไทยแต่ถ้าจะใช้ในทางการแพทย์ทางเลือกอื่นก็ต้องว่าไปตามวิธีของเขาเช่นถ้าจะใช้ในทางการแพทย์แผนจีนก็ต้องไปดูว่าวิธีคิดทางการแพทย์แผนจีนเขาจะใช้สมุนไพรแบบไหนก็ควรจะใช้สอดคล้องอย่างนั้นถ้าจะใช้ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะต้องรู้ว่ามีสารสำคัญสารออกฤทธิ์ตัวไหนสารออกฤทธิ์ตัวนั้นปริมาณที่ใช้แล้วให้ผลในการรักษาเป็นเท่าไหร่เขาเรียก therapeutic level กับปริมาณที่ เกินแล้วจะเป็นพิษเขาเรียกว่า toxic level อันนี้ก็ต้องรู้นะต้องเข้าใจนะเราต้องมีข้อบ่งใช้ที่เรียกว่า indication มีข้อห้ามใช้ที่เรียกว่า contra indication แล้วมีข้อควรระวังที่เรียกว่า precaution เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละศาสตร์แต่ละองค์ความรู้ทางการแพทย์มีคุณค่ามีประโยชน์ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันว่าใครเก่งกับใคร การที่เราจับไม้จับมือกัน แล้วเอาข้อเด่นข้อดีของแต่ละศาสตร์ของแต่ละสาขาของการแพทย์มาใช้ประโยชน์ก็จะสามารถรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่กำลังเผชิญอยู่หรือการระบาดของโควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือจะเป็นโรคอื่นๆที่จะตามมาอีกในอนาคต